ลงคลิปล่าสุดไปเมื่อคืนก็คือตื่นมาตกใจเพราะว่าคลิปแมสมากกับการเดินทางกลับหาดใหญ่กัน เราก็เลยมารีวิวสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กันต่อเลยค่ะ คลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศของสถานีใหม่แห่งนี้กันค่ะ ว่ามีอะไรที่แปลกใหม่ไปจากสถานีรถไฟอื่นๆกันบ้าง มาเริ่มกันเลยนะคะ เดินเข้ามาในสถานีเราก็จะเจอกับช่องจำหน่ายตั๋วนะคะ ใครที่ยังไม่มีตั๋วก็สามารถเดินไปซื้อตั๋วได้ที่นี่เลย พอหันไปทางขวามือนะคะ ก็จะเป็นฟู้ดคอร์ทค่ะทุกคน เดินไปนิดนึง ก็จะเจอกับร้านขายอาหารแบบนี้เลย ก็จะมีขนม มีเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกทานกัน จะบอกว่าสถานีใหม่ก็คือกว้างขวางมากค่ะทุกคน ซึ่งสถานีนี้มาแทนที่สถานีบางซื่อที่เราเคยขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วก็ได้มีการย้ายการเดินทางจากหัวลำโพงบางขบวนนะคะ มาอยู่ที่นี่สำหรับข้อมูลที่ละเอียดกว่านี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูที่เว็บการรถไฟไทยได้เลย หลังจากที่เราอิ่มแล้วเราก็เดินเข้ามาด้านในค่ะ จะบอกว่าบรรยากาศนี้ยังใหม่มากๆ เพราะว่าเพิ่งเปิดใช้บริการ ลักษณะของสถานีก็จะคล้ายๆกับสถานี MRT แล้วก็สนามบินนะคะ ทุกคนมีความเจริญขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก อาคารเขากว้างขวางมากค่ะ มีที่นั่งให้เรารอเยอะแยะเลย ส่วนนี้ก็เป็นจอ LCD ที่บอกข้อมูลต่างๆนะคะ ว่ามีจุดพักคอยตรงไหน ชานชาลาที่เท่าไหร่ แล้วก็มีข้อมูลขบวนต่างๆ เวลาออกด้วยค่ะ จะบอกว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่บิ่มมาขึ้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เลยค่ะทุกคน ก็จะงงๆนิดนึง เราก็ต้องเดินดูนะคะว่าของเราเดินทางที่ชานชาลาไหนเราก็ไปนั่งที่จุดพักคอยค่ะ จะบอกว่าเราไม่สามารถขึ้นไปด้านบนก่อนการเดินทางได้นะคะ ต้องรอให้ใกล้ถึงเวลาค่ะ เขาก็จะเรียกนะคะว่าขบวนนี้ได้เวลาออกแล้วให้มายืนคอยกันค่ะ ของเรากับสายใต้ก็จะอยู่ที่ชานชาลาที่ 7-8 นะคะ วันที่เราเดินทางวันนี้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอะไรให้เราเข้าได้เยอะแยะสะดวกสบายมากๆค่ะ แล้วก็สะอาดด้วย รอไปไม่นานนะคะ คนก็เริ่มมาต่อแถวเพื่อที่จะขึ้นไปชานชาลาด้านบนแล้วค่ะ นี่เราก็มาต่อเรียบร้อย แล้วก็จะขึ้นบันไดเลื่อนมาด้านบนค่ะ หรือใครที่ของสัมภาระเยอะนะคะ ก็สามารถขึ้นลิฟต์มาได้ นี่ก็เป็นขบวนรถไฟนะคะ ที่จอดรอเราอยู่ พอขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ เราก็หาโบกี้ที่เราจองไว้เลยค่ะ ของเรานี่ก็คืออยู่เกือบหน้าสุดเลยทุกคน เดินไกลมาก ของก็หนักสุดๆ และนี่ก็เป็นบรรยากาศของสถานีก่อนที่เราจะขึ้นรถไฟกันค่ะ ใครมีคำถามก็เมนต์กันมา